กลับมาพบกับผมต่อช่วงที่ 4 ครับ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ กดพลาดไปโดนปุ่มปิดนะครับผมเลยต้องมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ นี่ครับคือมันจะมีช่องที่เข้าไปได้ ใช่ไหมช่องที่เข้าไปได้ โอเคต่อครับต่อ โอ้โห มันสูงมากนะครับ มันสูงมาก ซ้อนกันหลายต้นเลยทีเดียว นะครับ สวยๆแล้วมีโอ้โหแบบต้นที่โน้มเอียงมาด้วยนะครับนี่ ได้ฟีลแบบความเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้า คุณไม่รู้คุณไปที่ไหนสวนธนบุรีรมย์อาจจะเป็นคำตอบ ที่ดีสุดของคุณก็ได้ครับ ร่มรื่นจริงๆ คือแบบมุมดีฟีลดีมากๆ เห็นแล้วเหมือนแบบอยากนอน ตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะครับพูดตรงๆ สภาพ เลนอะไรการวิ่งอะไรค่อนข้างดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเชื่อว่าทาง พี่หนึ่งกับสก.ไอซ์นะครับผมน่าจะ เขาเรียกว่าอะไร หาทางฟื้นฟูจนแบบพื้นน่าจะดีทุกจุดได้อะผมว่าตรงนี้มันจะล้าไปหน่อยก็ตาม นะครับ ถ่ายหน่อยไหมครับถ่ายหน่อยเดี๋ยวส่งรูปไปทางสก.ไอซ์ <coughs> ใช่ อะไรนะคุณนะกิติพงศ์รวยฟูพันธ์ <coughs> มานั่งไม่มีอะไรนะครับ โอเค700 เมตรนี่เดินย้อนมา100 เมตรแล้วเหรอเนี่ย ต้องเดินดีๆครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบใจผมก็ได้ <laughs> ดูจากสายตาก็แล้ว <laughs> ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ใช่พี่ไอซ์กับพี่หนึ่งมานี่ว่าใช่ไหมจำได้แล้วจะมีคนนั่งรอแล้วยกมือไหว้พี่สกไอซ์อะจำได้เมื่อวานตรงนี้แหละ เนี่ยที่แปลงปลูก กระถางเยอะๆอ่ะใช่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  ใช่ พี่น้องไงพี่ชายกับน้องชายไงกิติพลกับกิติพงษ์ลุยฟูพันธ์ ใช่ไหมครับ <coughs> หันไปทางนู้นไม่ได้ครับแสงจ้ามาก มุมนี้ก็ดีนะครับมุมนี้ก็ดี สวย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  มันจะเป็นแบบตรงโค้งแล้วเป็นเหลี่ยมแล้วเป็นต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆสวย มุมดีมาก ผมขอบอกเลย พูดตรงๆว่าบางทีผมเดินเดินไปเนี่ย เจอคนเริ่มหน้าเดิมมานะผมเริ่มโดนน็อกรอบ <laughs> นี่ประตูเปิดนะครับมีอะไรเอ่ย มีขยะนะไม่เป็นอะไรออกไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา เหมือนเดิมนะครับ <coughs> และแล้วก็มาถึงจุดนี้ นะครับผม600 เมตรแล้วคือย้อนมาเนี่ยจะครบรอบแล้ว นี่ผมเดินไปเรื่อยๆเนี่ยไม่วิ่งสักแอะ <laughs> ผมกลัวขาผมเดี้ยง โอ้ยผมตั้งใจเลยวันนี้ เพื่อจะมาสวนธนบุรีรมย์โดยเฉพาะ นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากอยู่ให้ต่อเนื่องเป็น10 กว่านาทีเลยนะ แต่กดผิดมั่งไปโดนปุ่มแล้วแบบกลายเป็นว่าปิด คลิปมั่งอะไรเงี้ยนะครับเลยทำให้ ต้องมาเริ่มใหม่ตลอดแต่ไม่เป็นไร ไอ้ทุกครั้งที่เรากดที่เราเดินเนี่ยมันต่อเนื่อง ไม่มีการต้องมาเริ่มจุดๆสตาร์ทไม่ต้องทุกเราต่อไปเรื่อยๆได้ แค่เป็นอันที่1อันที่2อันที่3อันที่4แค่นั้นเองไปเรื่อยๆ แต่มาด้วยเลยว่าร่มรื่นจริงครับ ต้นไม้ที่ปลูกเยอะมากๆถือว่าเป็นปอดของคนทุ่งคุเลยก็ว่าได้ อันนี้สะพานไม้ นะครับโอ้โห แต่ต้องระวังนะครับตรงนี้เพราะมันมีร่องอยู่ นี่ครับสวยงามไหมครับสวยงามไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกับ กิ่งไม้หรือว่าอะไรนะโอ่นต้นไม้มันเริ่มแบบเอ็นลงมานะครับแล้วแบบมันสะท้อนตึกด้วยนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะ อ่ะโอเคต่อครับเดินมา <coughs> โหมะพร้าวเป็นลูกๆเลยคุณผู้ชม นี่ครับมะพร้าวแบบ โอ้โหแบบ ถ้าไปแกะออกมาได้นี่แบบดีไม่ดีเปิดกินได้เลยเนี่ยแล้วนี่ครับ500แล้ว <coughs> เอาแล้วครับโอ้โห แซงเรียบร้อยแล้วครับผม หมายถึงผมนะครับโดนแซง <laughs> แทบน็อกรอบเลยทีเดียวสวัสดีครับ <laughs> โอ้โห มีพี่น้องประชาชนมองมาทางผมผมก็ต้องทักทายเขาหน่อยนะถึงเขาจะไม่ทักทายผมกลับผมก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นสิทธิ์ของเขานะครับอันนี้คงห้ามกันไม่ได้ นะครับ แล้วกิ่งมันหนูมันเอ็นมาเลยเนาะ ใช่ไหม นะครับมีแมวครับ หันมาด้วยนะเมื่อกี้ อันนี้เป็นต้นปาล์มแล้วนะครับ เห็นได้มากแถวอะไรนั่นแหละไม่ทางอนาลงค์ <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง สวยสวยสวย ต้นปาล์มนะครับ เป็นไงดีอย่างนี้อัน หรือไม่ก็อย่างเงี้ย ได้ สวย สวยครับสวยครับโอเค ผมเดินจนเสื้อผมแฉะตอนนี้ แต่สวยจริงนะมันมีการแบบ สวัสดีครับมันมีการวาง ตรงเนี้ย ค่อนข้างดี นะ ทำให้แบบ เป็นสัดเป็นส่วนดีอะผมว่า เนี่ย ดูมุมแล้วสวย ถ้าแสงส่องกระทบเนี่ยโอ้โหแบบสวยมากเลย ได้ มันย้ายไปผมไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ครับใครจะถึงก่อนกันครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยผมว่าผู้หญิงจะชนะผู้ชายเชื่อผมผู้ชายแพ้ผู้หญิงแน่นอน <laughs> ดูทรงแล้ว เหมือนหมดแรงก่อนยังไงไม่รู้นะฮะ โอเค400ครับ ใกล้แล้วครับ400แล้วเหลืออะไร300 200 100แล้วก็0ไม่รู้มี0เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ผมเดินโอ้โหแบบ รอบสวัสดีครับ อันนี้เหมือนวนมาที่เก่าแล้วนะครับอันนี้ มันจะเป็นขอบใช่ไหม มุมนี้ได้มุมนี้ได้ นะครับ โอ้โหสวย เสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์จะขับเข้ามา <laughs> แต่ไม่น่ามันดี <laughs> น่าจะเป็นเลนอื่นมากกว่าแต่เสียงหลุดไปถึงนี้เลย ดีไม่ดีข้างๆนี้ถ้าผมไม่ผิดนะน่าจะเป็นรั้วของ เคมุตด้วยนะครับ KMUTT ก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับผมหรือว่าเทคโนบางมดนั่นเองนะครับ ใช่ ผมคาดว่าสักพักเนี่ย อาจจะต้องหมดเวลา ครับแต่ว่าสวยนะถือว่าสวยสวย มุมของ เขาเรียกว่าอะไรถ้าจะเอาภาพรูปภาพก็ได้ หรือจะมาวิ่งเพื่อสุขภาพหรือจะเดินเพื่อสุขภาพก็ได้ นะครับแล้วก็300นะครับตอนนี้300จนได้ เหมือนมีนกใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหเล็กมากบางมากๆจุกรู <laughs> สวยครับสวยคือ ต้นมันจะติดติดกันประมาณ10ต้นติดอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมันจะเรียงกันไป แล้วนี่ครับโอ้โห กิ่งไม้อะไรเงี้ย ใช่ ผมว่าใช่แล้วแหละ <laughs> เทคโนบางมด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ข้างในก็ โอเคอยู่นะ ใช่เหมือนแบบ จะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกก็ได้เนี่ย <laughs> โอ้โห สวยสวยครับสวยครับ ด้านนั้นก็ดีด้านนั้นก็ดีต่อครับไปข้างนอก ต่อไปเหลืออะไรนะ200นี่ผมเดินมาจะครบ1 กิโลเมตรแล้วเหรอเนี่ย นี่ครับ ผมมีศาลา นี่มี2คนนะครับเดินเข้าไปสะพานด้วย โอ้โหสวยครับเขียวขจีครับเขียวขจี โอ้โหมีช่องเข้าไปด้วยนะครับเนี่ย เอ๊ะใครลืมกระเป๋าไปครับเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีคนลืมกระเป๋าอะนะ โอ้ลูกอะไรครับแดงๆโอ้โหเด่นมาเชียว ตอนนี้นะมันก็มาถึงจุดที่100เมตรแล้ว ค่อนข้างดังทีเดียวนะครับผม <coughs> นะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วย นะครับก็ไปก็ใกล้ ใกล้ทางออกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ดีครับวิวดี นี่ครับ